หมูสะดุ้งนะคะ ลวกหวานๆ ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆ อืม อาหารจานด่วนมาค่ะ กินด้วยกันเลย เพิ่มเติมด้วยพริกหวานสตรอเบอรี่ยาตั๊กแตนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้ยายจ๋าจะพากินหมูสะดุ้งนะคะ หมูราดพริก ผักก็เอาที่มีเลยเนาะ อืม แถมด้วยสตรอเบอรี่แก้เผ็ดนะคะ แซ่บๆเลยเนาะ แล้วก็กับแก้มด้วยหญ้าตั๊กแตนนะคะ ไม่กินข้าววันนี้อยากกินของแซ่บๆอ่ะ พริกราดทั้งครกเลย อยากกินแบบเนี้ย อืม อืม ลองดูนะคะ ไม่เคยเอาสตรอเบอรี่มากินกับอาหารเนาะ อืม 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 เข้าท่า กินไปด้วยกันเลย แบบนี้ มาค่ะ อืม แซ่บๆฆ่าเชื้อด้วยกัน เดี๋ยวนะ ใจเย็นเผ็ดมาก อืม อืม สตรอเบอรี่หวานฉ่ำเลยนะคะ อืม พริกหวานอันนี้ยังไม่เคยซื้อมากิน ลอง ลองเอามาดูเนาะ อืม อืม หวานเจี๊ยบเลยนะพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนกรอบอร่อย อืม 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 ดูนะคะว่าจะแสบท้องไหม วันนี้ไม่กินข้าว ไม่ได้หุงข้าวด้วยเนาะ <laughs> ข้าวหมดหม้อพี่น้องจ๋า อืม บอก เลยนะคะว่าหญ้าตั๊กแตนอร่อย กับขนมจีนส้มตำ กินได้กับทุกอย่าง อืม อืม อิจฉาคนอยู่เมืองไทย อยากกินอะไรก็ออเดอร์ง่ายๆ เนาะ มีให้เลือกจนบอกไม่รู้กินอะไรนะคะ อยู่เมืองนอกนี่หิวต้องลุกหากินได้พี่น้องจ๋า อืม ไม่ทำไม่ได้กิน อืม ยายจ๋าเป็นคนชอบกินผัก ช่วงนี้บอกเลยว่าหญ้าตั๊กแตนออก กินแบบไม่เบื่อนะ หมูกินไม่หมดแต่กินผักหมดเป็นทุ่งนะคะพี่น้อง ช่วยตัดเผ็ดได้เลยนะคะ อืม ผัดก็อร่อย กินสดก็กรอบหอมนะคะ สุดยอดจริงๆ อืม หมูไม่น่าจะหมด อืม ผัก ผักต้องเอามาเสริมนะคะ อืม เวลาหิวทำอะไรเยอะกลัวไม่อิ่ม อืม ครั้งแรกนะคะยายจ๋าเอาสตรอเบอรี่มากินกับอาหาร อืม แต่อร่อยอร่อย เดี๋ยววันหน้าจะตำผลไม้กินเนาะ งานนี้แสบท้องแน่ อือฮึ อืม เสียงหม้อข้าวเดือด <laughs> เพิ่งเสียบนะคะไว้เผื่อลูกสาวเนาะ อืม แม่หน้าบื้นแล้ว อืม พูดไม่ได้เลยพี่น้อง อืม อืม ติดใจนะคะ พริกหวาน กินพริกแก้มพริกจะไม่น่ามืดได้ยังไง <laughs> อืม อืม น้ำก็ไม่ได้เตรียมมานะ ตอนนี้เผ็ดวุบวับแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเข้ารับชมยายจ๋าครัวต่างแดนจากเบลเยียมเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงจ้า โอ้ยแซ่บๆเผ็ดๆ ไปก่อนหาน้ำดื่มก่อนค่ะ บ๊ายบาย